มาลัยมะลิฮ้อย ตางค่าแทนถึง ยอยกคุณมาตาผู้แพงเพียรเลี้ยง แม่ครัวหานมน้ำยามหิวออยกล่อม ดูดอมมาแต่น้อยจึงได้ใหญ่สูง ปัดเป่ายุงไล่ฮีนยาปิ่นครัวปัว แพรพันผืนพีผวยเพียรตุ้ม หนาวหรือร้อนพัดวีจนแฮงลอย อดอืนหิวข้าวน้ำทุกข์ท้องแม่ก็ยอม ไทอื่นเขาว่าร้ายคำด่าความหยัน แม่ก็ยังรักหอมดีดอมแพงญ้อง หวงคือแก้วดวงตาในหนึ่ง สิบวันปีหมื่นมื้อเสมอเพียงดังเห็น สุขสันต์วันแม่ ขอให้แม่แม่ทุกคนมีความสุข มีลูกเป็นตารัก เลี้ยงแพงเบิ่งแม่เด้อ สาธุ